คุณพร้อมที่จะปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ของคุณไปกับเครื่องมือที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ หรือยัง อาร์ ที บี จัดงานเปิดตัวเครื่องตัดสติกเกอร์อัจฉริยะรุ่นใหม่ล่าสุด Cricut Explore สี่ พร้อมชวนให้คุณมาสำรวจโอกาสใหม่ๆ ในโลก DIY กับงาน Cricut Explore the Possibilities และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันน่าตื่นเต้น เครื่อง Cricut Explore สี่ ไม่ใช่แค่เครื่องตัดสติกเกอร์ แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ที่คุณคิดได้ด้วยความสามารถในการตัดวัสดุมากกว่า หนึ่งร้อย ชนิดไม่ว่าจะเป็นกร ผ้าดาดไวนิลสติกเกอร์รีดร้อนหรือ Smart Materials มันเหมาะสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้รัก DIY หรือผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กที่ต้องการเครื่องมือช่วยต่อยอดธุรกิจ แต่คุณคิดว่าเครื่องตัดสติกเกอร์ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทคุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ Cricut Explore สี่ มาพร้อมกับความสามารถในการตัดลวดลายที่ซับซ้อนอย่างแม่นยำ รองรับการใช้งานร่วมกับใบมีดและเครื่องมือได้สูงสุดถึง หก ชนิด ช่วยให้คุณสามารถถวาดเขียนทำงานฟอยล์สร้างรอยพับและสร้างสรรค์อื่น ๆ ได้อย่างครบครันนอกจากนี้ยังสา หามารถใช้งานร่วมกับเครื่องพิมพ์ inkjet เพื่อใช้ฟีเจอร์ Print Then Cut ได้อย่างสะดวก และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือในงาน Cricut Explore the Possibilities คุณสามารถซื้อ Cricut Explore สี่ ในราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น นี่เป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมในการลองใช้เครื่องมือนี้ แต่คุณคิดว่าราคานี้จะทำให้เครื่อง Cricut Explore สี่ เข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับทุกคนหรือไม่ มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นในงาน Cricut Explore the Possibilities คุณจะได้ลองใช้เครื่อง Cricut Explore สี่ และเข้าร่วมเวิร์นก็ช็อป DIY ที่น่าสนุก ดูการสาธิตการใช้งานเครื่อง Cricut อย่างใกล้ชิด รับโปรโมชั่นพิเศษและของที่ระลึกสุดพิเศษ พบปะและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับสาย DIY อื่น ๆ งานจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ร้าน บี สอง เอส ชั้น เจ็ด เซ็นทรัลพระราม เก้า ลงทะเบียนได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช บิต ดอท แอล วาย สแลช สี่ เก้า บี พี ซี สี่ และอย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official Account Cricut คุณพร้อมที่จะปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ของคุณกับ Cricut Explore สี่ หรือไม่